เลยนะ มา นี่ เฮ้ยทำไมกล้องมันชัดอย่างนี้วะ นะ โอ้โห เขาเรียกอะไรศึกกำลังน่ารักนะเขาบอกว่าด้านบนเนี่ยเขาห้อยนะใส่เขาเรียกอะไรอ่ะใส่ห่วงแบบแหนบอ่ะห้อยแล้วก็แหนบเปลือยเลยแล้วไอ้ตัวแหนบกลมๆอ่ะมันก็ขูดไปขูดมาทุกวันขูดไปขูดมาขูดไปขูดมาจนตัวนั้นตัวเลขหายไปหมดเลยพศหายไปหมดเลยโอ้โห ผมงงเลยอ่ะนะอันนี้คือเหรียญหลวงพ่อกลั่น นะวัดพญาที่เขาบอกว่าสวยๆอันนึงเป็น10 ล้านนะแบบนี้นี่แหละ นะ อันนี้ก็สามารถดูบล็อกได้นะแล้วก็ดูตัวตัดได้อุ๊ยใช่เหรอนะ ดูหลักการปั๊มก็ได้นะครับนะอันนี้สำคัญนะครับนะ2469โอ้โห ด้านข้างนะ เป็นการ ตัดนะเรียกว่าเป็นการตัดแล้วเราก็สามารถดูตำหนินะครับในร่องตัวตัดได้นะครับนะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่สนั่นนะสวัสดีครับ โอ้สภาพน่ารักครับไม่ถึงกับสวยแล้วครับสภาพนี้ถือว่าสภาพกำลังน่ารักกันแล้วกันนะเห็นป่ะดูรอยขูดสิเนี่ยขูดจนตัวหนังสือหายไปเลยนะหูเหรียญปกติเวลาที่เราดูนะผมบอกให้เลยว่าเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติเนี่ยสวยๆรับเงินเป็น10 ล้านนะครับนะ นึกถึงได้เลยนะครับนะ เหรียญเสมาเนี่ยถ้าเรามองเนี่ยส่วนใหญ่เหรียญหลวงพ่อกลั่นรุ่นนี้นะผมบอกให้เลยว่า รุ่นที่นิยมที่สุดก็คือขอเบ็ด ตรงบริเวณ ลายกระหนกด้านบนเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมจะมีคล้ายๆเหมือนเนี่ยรอยนูนขึ้นมาเหรียญจะค่อนข้างบางเห็นปะเนี่ยจะมีรอยนูนตรงนี้ยุบตรงนี้ยุบตรงนี้ตะนูนตรงนี้ นะครับถ้าเราแบบตะแคงแล้วเหมือนกับเหรียญงอๆเบี้ยวๆอ่ะ นะนี่คือเทคนิคของผมนะเห็นปะเราดูตรงนี้เหมือนกับยุบยุบลงไป เห็นปะเหมือนกับเหรียญงอๆแต่สิ่งที่สำคัญคือส่วนใหญ่เหรียญจะไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับแล้วเหรียญเนี่ยบางบริเวณหูด้านบนเนี่ยจะออกแนวแบนๆแบบนี้นะครับเส้นสายต้องคมชัดคือบล็อกต้องถูกอ่ะนะครับเดี๋ยวผมขยายให้หน่อยดีกว่า นะ เฮ้ยอันนี้มันใช้ได้ป่าวะไอ้พัม โอ้ใช้ได้คมกิ๊บ ชัดป่ะชัดดีนะ โอเคนะ โอเค ล่องตาล่องยันต้องชัดนี่ล่องตา ล่องตาเห็นปะ ล่องยัน ตัวหนังสือ คือเส้นสายต้องมีความคมชัดอะจริงๆแล้วผมเคยไลฟ์ไปตั้งนานแล้วนะเหรียญนะครับ แล้วสิ่งที่ผมสังเกตนะนี่ตรงนี้จะมีเส้นวิ่งวิ่งตรงนี้ ตรงมือเนี่ยนะครับจะมีเส้นวิ่งนะคมๆนะครับเส้น รัตคตเนี่ยตรงนี้จะต้องมีง่ามเข้าไปนะคมๆผมเองก็เป็นคนที่ดูเหรียญก็จะดูจุดที่แบบลึกที่สุดอะนะครับก็จะดูความคมในส่วนต่างๆให้มีความคมชัดจริงๆนะครับ ลวดลายเนี่ยเห็นไหมครับลายกระหนกต่างๆเนี่ยจะต้องมีความคมชัดเส้นยันนี้ชัดเจนมากๆนะครับนะอันนี้สำคัญนะ คุณดูไว้เถอะนะเพราะเวลาที่คุณเจอคุณคิดดูสิคุณไม่ต้องคิดอะไรมากนะคุณคิดตามผมง่ายๆนิดเดียว คุณคิดตามผมง่ายๆนิดเดียวเลย แค่คุณรู้จักผม แล้วก็รู้จักคนขาย วันนี้ คนที่นำพาได้เงิน100,000 บาท เจ้าของพระได้เงินหลักล้าน คุณคิดดูสิ แล้วถ้าเกิดสวยๆอ่ะ คุณนึกออกมาสวยๆอ่ะ กระไหลทองดีๆคุณได้เงินเป็น10 ล้านนะ เห็นป่ะ นี่คมเลย ล่องความคมนี่คมชัดมาก เห็นไหม เห็นไหมครับ ไม่ต้องบอกเลย ดูความคมนี่ เห็นป่ะ เห็นป่ะคมชัดจริงๆนะครับ เนาะ ดูให้ดีนะ ด้านหลังอย่าลืมนะต้องมีขอเบ็ดตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ อันนี้สึกไปแล้วนะครับสึกไปแล้วนะครับ เป็นรูปขอเบ็ดเล็กๆนะครับล่องยันต้องชัดๆนะตอนนี้เก๊ดีนะผมบอกให้เก๊รุ่นนี้ออกมาตอนหลังๆเนี่ยเก๊ดีขอบใกล้เคียงแต่ผมบอกให้เลยความลึกของตัวยันก็ไม่ได้นะครับแล้วก็รอยปลิ้นก็ไม่ถูกนะครับหูเหรียญเนี่ยตรงบริเวณด้านหลังเนี่ยปันดูนะ วงตรงนี้เวลาที่เขาถอดมันจะมีขยัก ตรงนี้เป็นขยักรูปหูเหรียญนะครับเห็นไหมแต่เวลาปั๊มเนี่ยขี้จะต้องมีนะ ขอบหูเหรียญตรงนี้ต้องตึงนะ แล้วรูปลิ้นหูเนี่ยเนื้อเกินพวกนี้จะต้องตึงและปลิ้นนะยิ่งสวยนะยิ่งปลิ้นออกมาเลยไม่ได้ผ่านการใช้นี่คากหมดแล้วแต่เห็นไหมขอบรูหูเหรียญเห็นป่ะอันนี้เป็นรอย เห็นไหมเป็นรอยเขาเรียกอะไรเป็นการแกะบล็อกให้เป็นพิมพ์ระหว่างหูเหรียญกับตัวเหรียญแต่เขาปั๊มเนี่ยขอบตัวตัดเนี่ยมันได้ประมาณนี้นะครับมันเข้าลึกไม่ได้ถ้าลึกคมก็จะประมาณนี้เลยต้องคมแบบนี้นะ ล่องตัวยันเห็นไหมครับคมลึกเลยเห็นไหมครับ นะสำคัญนะสำคัญนะอย่าลืมถ้าเราดูตำหนิเหรียญสมัยโบราณเราก็จะต้องดูนะ ตัวสระอิจะต้องมีเส้น ข้างล่างนะครับแล้วก็จะมีเส้นแตกวิ่งออกไปอันนี้คือตำหนิแบบโบราณซึ่งเดี๋ยวนี้ถอดได้หมดแล้วนะครับต้องดูความคมเท่านั้นนะครับล่องเห็นไหมคมลึกเป็นสันขึ้นมาเลยขนาดเหรียญความสึกประมาณนี้นะ ก็ยังได้เห็นไหม ได้ความคมที่เราเห็นชัดเจนมากๆสภาพอย่างที่บอกเนี่ยอย่างที่ทุกท่านเห็นเนี่ยผมบอกได้เลยนะว่าแบบนี้นะ มาตรฐานเนี่ย คือกำลังน่ารักสำหรับผมผมให้คะแนนประมาณ 6-70% 65% ความสวยประมาณนี้นะประมาณนี้นะ อย่างเงี้ยผมให้ประมาณ 60-65% ไม่ได้มากกว่านั้นนะครับเนาะนั้น บางทีก็จะได้ประเมินนะจากความคิดของผมนะ เต็มที่สูงๆเลยก็ 70% นะครับเนาะ แต่ยังได้เงินหลักล้านนะ เห็นไหมครับ สวยคมชัดนะรูหูนะแบนตึงนะตึงนะต้องใช้คำว่าตึงนะครับอ่ะเข้าถึงจุดที่สำคัญเลยสำหรับเหรียญนี้ ใช่ครับเขาใช้มาเยอะครับพี่หนูลีครับนะด้านข้างนะด้านข้างพี่ดูนะพี่ดูนะ ด้านข้างเนี่ยมันจะต้องมีรอยฉีก นะครับเป็น taper เฉียงๆนะครับสำหรับเทคนิคของผมนะผมก็ดูอย่างนี้ผมก็บอกไปแบบนี้โดยตรงนะครับด้านข้างเห็นปะ จะเป็น taper เฉียงเฉียง เฉียงขึ้นนะครับด้านหน้าเนี่ยจะเฉียงเฉียงเฉียงไปด้านหน้านะครับเห็นปะ นะครับเทคนิคของผมนะเกไม่เหมือนนะครับอันนี้ขี้ไคลเต็มเลยพลิกออกมาด้านขวาหูเหรียญเนี่ยเนื้อเกินตรงบริเวณนี้นะครับต้องมีนะครับเป็นปุ่มขึ้นมาเลยเห็นไหมเป็นปุ่มขึ้นมาเลยเก๊มีไหม คล้ายคลึงแต่ไม่เหมือนนะครับเอาอย่างนั้นก็แล้วกัน พลิกมาอีกฝั่งหนึ่งครับเห็นป่ะปันเห็นป่ะมีสองฝั่งเห็นป่ะ เห็นไหมครับนะสำคัญนะเห็นไหมครับ เฉียงเฉียงอย่างนี้นะดูง่ายเลยนะครับไม่ต้องไปจำอะไรเยอะให้ปวดหัวปวดใจนะครับนี่พลิกขึ้นมาเห็นป่ะสองฝั่งเลย ถ้าเห็นแล้ว ก็ กดหัวใจรัวๆให้หน่อยกันแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะพี่ๆวิธีนี้เป็นวิธีจ่ายเงินหลักล้านจริงนะครับผมเอง ชี้ชัดไปเลยว่าถ้าคุณไปเจอแบบนี้ คุณ ไม่มีตังค์ซื้อ ไม่อยากวัดดวงซื้อ หรือว่าไม่อยากมีค่าความเสี่ยงคุณพามาหาเหมือนกับพี่ผู้นำพาวันนี้นะครับคุณก็ได้เงินจากผมแน่นอนขอให้ราคาซื้อขายกันได้นะครับคุณได้เงินจากผมแน่นอนง่ายๆนะครับนะไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะก็เต็มที่นะครับ ลูกค้าสบายใจผมก็สบายใจนะครับคนนำพาสบายใจก็คือผมก็สบายใจอยู่นั่นแหละนะเพราะนั้นอันนี้ฝากไว้ด้วยเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติผมอยู่อาทิตย์จันทร์พุธนะใครที่เดินทางเข้ามาวันอาทิตย์วันจันทร์วันพุธเจอผมนะ ปิดวันเสาร์วันเดียวออฟฟิศใครมาไม่ถูกให้ search พจน์ท่าพระจันทร์นะครับ search คำว่าพจน์ท่าพระจันทร์แล้วก็เดินทางปักหมุดมาเลยนะครับนะ